ของรางวัลตรงทางออกโซนเอครับ
ประตู3
ประตู3
3
เอาไปสแตมป์ไปลูก
ทุกคนครับทุกคนครับ
อ๋อฮัลโหล มีทีมที่ได้คะแนนรวมลบ5แต้มแล้วนะ เหลือที่0สัตว์บอลพ่อครับ
สารประโยชน์จากไทยพีบีเอสคิดเชิญด้านนี้เลยค่ะ มาลูก
รอบที่3นะครับผมแล้วก็ทีม6และทีม6นะครับผมมาที่สนามแข่งได้เลยครับ
ทำถังใส่ของถังสารประโยชน์ใส่ของนะคะ
ทีม6ทีม16
เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาทำถังตกเวลาดีค่ะเชิญนะคะ
นะครับผมมารวมที่สนามแข่งขันได้แล้วนะครับ
ง่ายๆได้เลยค่ะที่ได้ยินเสียงอยู่ที่ของไทยพีบีเอสคิดนะคะ
เรื่อยๆอะไรนะคะ
ต่อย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  นะครับเต็มนะครับฝั่งนู้นเต็มนะครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายยังไม่เต็มครับ
30 วินาทีสุดท้ายนะครับ
ออกมาก็ สามารถไปรวมกลุ่มกับน้องๆที่เดินทางค่ะ
ดูไหม ลองไขลานดูก็ได้นะอ่ะลองไขลานดูค่ะ
ทำเลยบอกให้ครูไปสอนที่โรงเรียนเนี่ย
ที่
เอาไขลานไปเล่นไหม ไปแล้วครับ
ที่ดินดี ลินดี
อ๋อ มันอยู่อากาศหนาว ชินชิล่า ชินชิเลน ชินชิเลน ชินชิล่าคือร้อนนะ
แก๊งของเขา ใช่ครับถ้าคนละแก๊งครับถ้าคนละแก๊งเขาจะไฟกันครับ คนละแก๊งกันไม่ได้ครับ
นั่ง
เนี่ยครับนั่งบนเบาะครับ
คอตซ่า
มาแล้วมาแล้วน้องเรนมาแล้ว ท่านี้ ข้างๆน้องเรนเนี่ย
จับไม่ทันเลย ฮาบี้บายบาย
เอ้ย
จะตลอด แรก
อ๋อมันคลุกทรายอยู่
ทำไมเขาอาบน้ำทาแป้ง เพราะว่ามันอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
นี่ไง ตุ้ง
กินไม้อาบ ทำไมมันไม่มา
มันเร็วมากเลย
ลงมาเลย มันต่อสู้กันเหรอ
เป็นเพื่อนกัน
แต่ทำไมมันทำหน้าแบบนั้นอ่ะทำไมมันดูกันอ่ะ
เอ้า
ทำไมมันเข้ามาได้
อยู่ข้างบนข้างล่าง
ก็ได้
ตอนนี้ขบวนพาเหรดเดินมาจนถึงลานเครื่องบินแล้วนะคะ ใช่ ใช่ น่ารักกันทุกๆคน